สวัสดีค่ะ ติมาถึงสถานีแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้เจอกันวันปิยมหาราช วันที่ 23 ตุลาคมนะแอร์เย็นมาก มาถึงห้องส่งแล้วนะคะ ทักทายก่อนที่ติจะต้องกินของว่างมีของว่างด้วย มีของว่าง นี่ก็คือพายสับปะรดจาก S&P ลดความเขาเรียกลดความอ้วนอ้วนมากเลย แล้วก็มีกล้วยตาก เห็นไหมคะเสบียงเพียบ วันนี้เจอกัน 4 ชั่วโมง ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงไปจนถึง 5 โมงเย็น แล้วบ่าย 2 โมงไปเนี่ยนะวันนี้ตอนนี้เวลา 12 นาฬิกากับ 26 นาที ตามเวลาทางสถานีนะคะ แล้วก็เจอกติ ตั้งแต่บ่าย 3 โมงประมาณบ่าย 3 โมง10 13 นาทีเป็นต้นไป 13 14 นาทีเป็นต้นไปแล้วก็ยาวยาวเหยียบเลย มีการพยากรณ์สดช่วงเวลาบ่าย 2 โมง10ประมาณ 14 นาทีนะบ่าย 2 โมงประมาณ 14 นาทียาวไปจนถึง 5 โมงเย็น ก็ถือโอกาสที่จะชวนเพื่อนๆที่รับชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะร่วมกันทำบุญกับพระอะไรนะ ไม่ใช่สิกฐินนะกฐินวัดเทพนิมิตรกฐินนาคานะเขาเรียกว่ากฐินนาคานาคราช วัดเทพนิมิตรหนูคิดอยู่นะตำบลศรีสองรักอำเภอเมืองจังหวัดเลย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของติเอง แล้ววันนี้จะออกโอกาสเชิญชวนแฟนรายการนะร่วมกันทำบุญกฐิน ทอดเมื่อวันที่ 30นะจะทอด 30 ถึง 31 ตุลาคม ก็จะเป็นวันเสาร์เสาร์อาทิตย์ วันนี้วันที่ 23 เหลือเวลาอยู่ประมาณ 7 วัน 7-8 วันนะ 7 วัน เอาไว้ว่า 7 วันแล้วกัน ใช่ไหมใช่สินะ 7 วันที่จะร่วมไถ่เอ้ยไม่ใช่ร่วม <laughs> มันพูดเรื่องไถ่ชีวิตโคกระบือมากไปมันเลยเรื่องไถ่ไถ่ก็คือร่วมทอดกฐินสามัคคี เป็นกฐินนาคาเพื่อนเขาตั้งชื่อเพื่อนแหม่มนะคุณปาริสา นามสกุลอะไรวะชื่อปาริสา ชื่อเล่นว่าแหม่ม ขออภัยเพื่อนจำนามสกุลโยมไม่ได้นะเพื่อนไม่ได้ นามสกุลเพื่อนนี่สั้นมาก แต่ติเป็นคนที่ไม่ค่อยจำนามสกุลคนเนี่ยเท่าไหร่ คือช่วงนี้นิสัยดีค่ะ คือเป็นคนไม่ชอบเสือกเรื่องชาวบ้านยุ่งเรื่องชาวบ้านก็เลยไม่อยากจะจำอะไรมากมายนะคะ ใครที่จะร่วมนะร่วมทอดกฐินสามัคคี วัดเทพนิมิตรชื่อเป็นมงคลมาก วัดเทพนิมิตรกฐินนาคานาคราชว้าวนะคนไหนลูกหลานสายพญานาคตีนี่คือไม่ใช่ลูกหลานสายพญานาค แต่ในดวงของตีเนี่ยมีพญานาคอยู่ด้วยมีหลวงปู่ทวดอยู่ด้วยมีเจ้าแม่กวนอิมอยู่ด้วย คือดูดวงแล้วเรารู้ว่าเราชิ่งคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประจำตัวไม่น่ามันถึงได้ทำนะคะ ส่วนตัวชอบอะไรชอบครุฑ แต่ว่าเนี่ยอย่างเพื่อนทำเอ๊ะจู่ๆเรามีความรู้สึกว่าคือพระธาตุศรีสองรักเนี่ยติไม่เคยไปไม่เคยขึ้นไม่เคยไปเที่ยวตำบลอำเภอก็ไม่เคยเหยียบ ถือว่าเป็นลูกหลานคนเมืองเลยที่ ไม่สับปะรดนะคะไม่สับปะรดครั้งนี้เลยถือโอกาส ทดแทนบ้านเกิดเมืองนอนโดยการเชิญชวนท่านผู้ชมนะร่วมกันทำบุญกฐินเนาะกฐินที่วัดเทพนิมิตรตำบลศรีสองรัก อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะแล้วแต่จิตศรัทธานะคะเป็นกฐินร่วมสายบุญ999ก็ถือโอกาสร่วมด้วยนะคะแล้วก็บอกวันนี้เนี่ยติจะจัดรายการแล้วก็บอกคนที่ชมคนที่ฟังรายการติด้วยแล้วก็รับฟังทางเว็บไซต์นะ www.999radio.com เนี่ยทั่วโลกทั่วไทยนะวันนี้นะ ลมพัดเนี่ยดูนะเห็นไหมเดี๋ยวติก็ปล่อยผมละนะคะ ถือว่ามาทักท่านผู้ชมก่อนที่ติจะต้องกินของว่างนะกินของว่างก่อนนะมีต่างปากเป็นคนไม่กินกาแฟนะ ตามปกติไม่กินกาแฟ แต่เป็นอันนี้เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะแล้วติเข้าห้องส่งเนี่ยมันจะเย็น ถ้าอยู่บ้านนี่ร้อน ถ้าเปิดแอร์ก็ไม่ร้อนนะนี่เป็นผ้าพันคอที่ซื้อมาจาก เชียงใหม่นะวันที่ไปหาทองเอกเลยซื้อมาด้วยเนี่ยผ้าพันคอ นะซื้อมา เห็นไหมฮะหวานนะวันนี้คุณนายมาหวานวันนี้คุณ Kirati คุณหญิงสิไม่ใช่คุณนาย ติมาแบบหวานๆนะ เดี๋ยวพักเครื่องก่อนเพราะว่าแบตติจะหมด ไว้ถ่ายกันอีกทีคือไว้อัดคลิปกันอีกทีหรือว่ายิงกันอีกทีก็ตอนที่ติออกอากาศแล้วกันนะช่วงเวลาบ่าย 2 โมงเป็นต้นไปส่วนที่ติคุยนะเนื้อหาสาระนี่ติจะไม่ถ่ายทอด เพราะว่าเป็นความรู้เชิงลึก ไม่สามารถเปิดเผยได้ เป็นพวกพยานยะเป็นพบพยายะนะคะวันนี้ลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้รักคนที่ชม รักคนที่ชมอยู่ในขณะนี้นะคะบ๊ายบาย